สวัสดีจ้าอีพ่ออีแม่ทุกคนค่ะ ตอนนี้ฝนกระตกแห้งขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มนั่นแล้ว เมืองนู้จ้าเอาเสียงมันค่อยๆลงหล่ะบางหันตกแห้งแห้งไปใส่ก็บ่ได้จ้าบัดนี้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ตอนนี้ ไฟกระดับจ้า โอ้ยไฟกระดับฮ้อนก็ฮ้อน ปกติก็ฮ้อนอยู่แล้ว ปกติบ้านผู้อื่นมันสิติดแอร์เนาะจ้ามาที่เนียนอยู่พี่ฮ้อนบ่มีแอร์มันฮ้อนแห้งแห้งจ้าอันมายามกลางคืนนี่ลุกขึ้นมา เกาโตเจ้าของฮ้อนแห้งจ้าได้ลุกขึ้นมาเอาวีพัดซุมื้อมันฮ้อนแห้งห่มผ้าก็บ่ได้ได้ถีบผ้าห่มออกจ้าป๊าดฮ้อนหลายจนว่าเมื่อคืนนี่เป็นอิหยังก็โตกๆแหม เออ heat stroke บุ้ยพยาบาลสาว ฮ้อนหลายจนเมื่อคืนนี่เป็น heat stroke จนว่าอันหายใจบ่อิ่มแหมจ้า มันฮ้อนซุมื้อฮ้อนสะสมจ้ามันโอ้เดือนนี้
จนว่าพี่สาวหนาแล้วครับ
มันฮ้อนหลายโอ๊ยเราอยากอายเราอยากออกกล้อง ฮ้อนหลายแห้งจ้ามันนั่นพัดลมกับคอยบัดเนี่ยพัดลมกับห่างเพราะว่ามันนั่นเกียร์มันอยู่ซื่อๆเนาะจ้ามันปรับบ่ได้ มันได้แต่เกียร์หนึ่งมันเลยฮ้อนหลายมันเหมือนว่าสวิตช์พัดลมมันค้างแหมจ้ามันก็เลยฮ้อนหลาย ตอนนี้ไฟกระดับจ้าแต่ว่าถ้าเปิดประตูออกไปก็สิเย็นมาก แต่ว่าหลายย่านฟ้า หลายก็เลยบ่กล้าเปิด ตอนนี้ก็ว่าจะออกไปเฮ็ดธุระข้างนอกจ้ากำลังสิอาบน้ำกัน แต่ว่าตอนนี้มันฝนตกแห้งจ้าก็เลยย้านฟ้าก็เลยอัดห้อง อัดห้องว่าที่นี่อยู่ซื่อๆแห้งฮ้อนอยู่แล้วเนาะจ้าพัดลมก็แห้งค้างเป็นสวิตช์ค้างอยู่แล้วบาดที่นี่ไฟดับว่างหันนี่วูบลงไปพากันกรี๊ดว่าซั่นกรี๊ดกับใหญ่แม่บัดที่นี่แม่ย่างเข้าห้องมาพอดีมันมืดก็เลยตื่นแม่ ตื่นแม่ แล้วบัดที่นี่มันก็เลยฮ้อนตื่มทั้งอันห่มผ้าห่ม โอ้เย็น ป้าเย็นดีอากาศแจ่มใส โอ้เย็น นอนอยู่ห้องในห้องเย็นมันสิคือสิหาย เอาแบบชนิดแบบขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ในห่มผ้า แม่นคือจั่งอยู่ในห้องแอร์ เมื่อคืนนี้กลับมาแต่เฮ็ดงานแบบ มันร้อนเนาะจ้ะอยู่บ้านพัก อยู่ในโดมเขาแสดงในโดมอ้อยมาก็มาบัดนี้ เขาแสดงในโดมแล้วมันอับชื้นมันร้อน <laughs> อับชื้นว่าซั่น มันร้อนหลายมันก็เลย กลับบ้านมาปึ๊บพัดลมก็ร้างบัดนี้ พัดลมก็ติด มันเป็นสวิตช์เกียร์หนึ่ง มันค้างมันก็เลยร้อนหลายได้วีพากันช่วยกันวีสองคนพี่น้อง บัดทีนี้อั่นว่าหล้าว่าสิติดแอร์บัดยามกลับมาแต่เฮ็ดงานนั่นมันสิได้เย็นบัดทีนี้พ่อลิตูนพ่อก็เลยพาไปถามอยู่ร้านเพิ่น เพิ่นว่าประมาณ20,000กว่าว่าซั้นป๊าดหล้าก็เลยว่าเอาไว้ซะก่อนพ่ออย่าฟ้าวติดก็ได้ซั้นดอก มันสิร้อนก็วีเอา มันสิร้อนก็วีเอาบ่เป็นหยังค่ะ
วิดีโอไว้
ค่ะ ตอนนี้ก็ยืนเฝ้าหน้าประตู รู้สึกว่ามันเย็นดีจ้า ยืนเฝ้าหน้าประตูแต่ว่าถ้าฟ้าร้องนี่หล้าสิตื่นเลย ตื่นบักคักเลยจ้าว่างหั้นนี่จนว่ากรี๊ด เคยฝนตกแรงแล้วจ้าแต่ว่ามื้อนี้มันตกแรงอีหลีน่าจะด้วยอากาศความร้อนมันนั่นสะสมหลายมื้อจ้ามันบ่ตกโดนแล้วเดะค่ะกูแก้ว เหมือนว่าอั่นอิหยังเกาะเมฆ มันนั่นจั่งใดเกาะหมายถึงว่าความร้อนมันสะสมหลายแล้วมันนั่นแบบ มันทนบ่ได้มื้อนี้มันก็เลยตกแรง ตอนนี้ค่อยค่อยกว่าว่างหั้นอยู่เดะจ้าหว่างตกแรกแรกนี่โอ๊ยฟ้าร้องคัก ฟ้าร้องจนตาย้านอั่น ก็เลยเอาโทรศัพท์เสี่ยงไว้อั่นใต้ผ้าห่มย้านหลายก็เลยอั่นปิดโทรศัพท์ไว้ แม่ก็รีดผ้าอยู่พอดีกำลังสิรีดอั่นตัวสุดท้ายมันนั่นดับก่อนซ้ำไฟ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสำหรับพื้นที่ของอีพ่ออีแม่พี่น้องผู้ใดที่ฝนตกดีนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปให้หล้าเบิ่งแหน่เด้อค่ะ แล้วก็จั่งใดก็ฝากติดตามช่องของหล้าพร้อมค่ะแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ของอีหล้าพร้อมค่ะยูกิ เพ็ญผกาหมอลำนามวิหคแล้วก็แฟนเพจยูกิ เพ็ญผกาแฟนเพจค่ะมื้อนี้ไปก่อนเพราะว่าฝนตกแรงจ้าบ๊ายบาย